มาเก็บผักหอมอีกแล้วพี่น้อง นี่งามๆ นี่ต้นใหญ่ๆ อวบๆ โอ้ย สะออนหลาย หลายคักหลายแน่พุ้นนะ พุ้นนะ เฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด กินเบิดนี่ก็ขี้เขียวปานแมงบงละไป <laughs> พุ้นน่ะ โอ้ย หลายคัก ข่อยสิเป็นป๊อปอายแล้วเด้อบัดนี้ ป๊อปอาย
ตายแล้ว
กิน
สาวโอลิฟ
เออ ไปหาโอลิฟทางไหนเนาะ ไปหาป๊อปอายทางไหนเนาะ พุ้นน่ะ ยอดอวบยอดใหญ่อีหลีพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ แม่นคัก กินแซ่บแท้ๆ เด้เนี่ย ทอดใส่ไข่นี่ก็แซ่บคือกัน โอ้ย สะออนหลายคักหลายแน่ มาถืกดงผักขม ฮะ ใหญ่คัก อวบคักพุ้นน่ะ พี่น้อง มาเอาแน่นี่ มาเอาซอยแน่ ผู้ใดกินเป็นนี่ มาเด้อ ผักขมงามๆ นี่ อวบๆ ผู้ใดอยากได้เอารถ 10 ล้อมาเด้อ ขับรถ 10 ล้อมาเอาโลดนี่ งาม เป็นบ้านเฮานี่เอ้ย พี่น้อง กินได้ซุมื้อ เฮ็ดหยังกินกะแซ่บเด้อ ผักขมอยู่นี่ พุ้นน่ะ ยอดใหญ่ๆ อวบๆ โอ้ย สะออน สะออน หลายคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อ บ่แม่นเว้าปากเป็นเด้อนี่ งามอีหลีเด้อนะ พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ โอ้ย หลายคัก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มีแต่ดง พุ้นน่ะ ดงผักขมพี่น้อง สะออนหลายนี่ ผู้ใดมาซอยเก็บแน่เด้อ ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อนี่ นี่ ผักขม พุ้นยาวไปพุ้น ผักขม แถมวิวทะเล นกก็ฮ้องจิบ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 อยู่นี่ รำคาญนกเด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ งามคักงามแน่ผักขม พุ้นน่ะ เปิด ยอดงามๆ หลายคักพุ้นนะ อ้วรั่วอยู่ทางพุ้น พุ้นน่ะ ผู้เก็บก็เก็บอยู่หั่น
งามคักงาม
โอ้ย มาเด้อพี่น้อง พี่น้อง มาเก็บซอยกัน มาเด้อ รถ 10 ล้อมาเอาเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้
เยอะจริงๆ อะ